อ่ะ
ทำแล้ว
วันนี้ไปโรงเรียนวันที่เท่าไหร่วันที่3นั่งลงค่ะ
โอ้ย ตกอีกแล้วหมวย
มามีอยากได้เป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อยู่ไหน
สตรอเบอรี่
โอเคเดี๋ยวแม่แป๊บนะ
เย้เก่งจังเลย
ไม่เอากระลูองุ่นสีเขียวไหมไม่เอาองุ่นสีเขียว
ว้าว
อันนี้มะพร้าวนะอันนี้อยากเอามะพร้าว
มามีอยากเอาเป็นมะพร้าว
โอเค
ว้าว this is coconut thank you
ลิ้นจี่ไหมมีลิ้นจี่อยู่นะ
จริงเหรอลิ้นจี่ thank you
มีทุเรียนนะแม่เอาไหมแม่มีไหมแม่ขอเอาไปทุเรียน
ขอเอาทุเรียน
แม่เอาอะไร
แม่อยากเอาเป็นกล้วย
แม่ต้องเอาแตงโมสิ
แม่เอาแตงโม แตงโมภาษาอังกฤษคือ
แล้วถึงไม่ลง
เก่ง
ไม่อยากเอาอะไรมีเงาะด้วยนะ
อยากเอาเงาะ
โอเคเงาะนะ
เงาะภาษาอังกฤษคือ
แล้วมาแทน
เก่งอ้าว
นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะแม่
เก่งมากค่ะ ขนุน
ขนุน จ้าฟุช
เก่งอยากได้เป็นแก้วมังกร
รักมันพุช
ว้าว Amazing มากอันนี้อยากได้เป็น บานาน่าอันไหนนะไหนโอ้โห
นี่ไงมีค่ะมีบอกเลยอยู่เลย
อ่ะมะนาว
มะนาวเหรอเลมอน
ใช่
โทเมโต้
ว้าว tomato
มามีนี่ค่ะ
ว้า
โทเมโต้
ว ต่อไปขอกินเห็ดได้ไหมคะอยากมีพลัง
โอเค
เห็ด
เห็ดเหรอคะ
ค่ะมีไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
mushroom mushroom
พูดถูกเลยเหรอ
เขาเรียกว่า mushroom
ไม่ ไม่อยากพูดถูกอยู่แล
โอ้เค
ว อยากพูดถูก
ว้าว very good
ก็มี
โอเคนั่งรอหมามีเลยค่ะ